ค่ะวันนี้นะคะอยู่กับหยกอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะหยกมีรถจะมารีวิวกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ Toyota New Fortuner 2.4 V.2 WD ค่ะสำหรับคันนี้นะคะจะเป็นรถปี 2018 นะคะ ซึ่งราคาหน้าร้านเราจะเปิดขายกันอยู่ที่ 979,000 บาทค่ะ พิเศษสุดๆเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ทักมาภายในวันนี้นะคะ เราจะขายให้เพียงในราคา 959,000 บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้นะคะบอกได้เลยนะคะรถสวยไมล์น้อยสภาพนางฟ้ากันเลยทีเดียวนะคะ คันนี้นะคะจะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมรีวิวภายนอกภายในกันค่ะ ค่ะสำหรับคันนี้นะคะจะเป็นสีน้ำตาลนะคะ ตัวไฟหน้านะคะจะเป็นไฟหน้า Daytime Dimming Light นะคะ ที่มาพร้อมกับระบบตัดแสง High Beam ค่ะ แล้วก็ไฟหน้าจะเป็นโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกเลยค่ะ แล้วก็จะเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะสำหรับคันนี้ ต่อไปต่อที่ยางกันนะคะ คันนี้นะคะจะเป็นยาง Bridgestone นะคะ ตัวแม็กนะคะจะเป็นแม็กอัลลอยขอบ 18 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมภายในตัวรถกันค่ะ ภายในรถนะคะเบาะจะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะคะ สามารถปรับ ไฟฟ้าได้ด้วยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะจะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ที่มาพร้อมกับปุ่ม Eco Mode แล้วก็ Power Mode ค่ะ แล้วก็การสะบัดการลื่นไถลนะคะ ตัวนี้นะคะแอร์จะเป็นระบบแอร์ดิจิตอลค่ะ นี่นะคะ หน้าจอ พวงมาลัยนะคะ จะมาพร้อมกับพวงมาลัย multifunction นะคะ แล้วก็ปุ่ม Cruise Control ค่ะ มาพร้อมกับ Paddle Shift ด้วยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะมีแอร์แบ็กนะคะ ใต้พวงมาลัยด้วยนะคะ พิเศษสุดๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ไมล์นะคะ แค่ 79,000เท่านั้นนะคะ ไมล์แท้นะคะคันนี้ มาพร้อมกับปุ่ม Push Start ค่ะ กระจกนะคะจะเป็นกระจกปรับไฟฟ้าอัตโนมัติ 4 บานเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชมภายในห้องโดยสารกันค่ะ สำหรับด้านหลังนะคะ ภายในห้องโดยสารก็จะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลเหมือนกันนะคะ ภายในก็กว้างมากๆเลยนะคะ มาพร้อมกับแอร์ราวค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ สามารถชาร์จแบตโทรศัพท์แบตโน้ตบุ๊กได้ด้วยนะคะ100 โวลต์ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปชมด้านหลังกันนะคะ ค่ะสำหรับคันนี้นะคะจะเป็นเปิดไฟฟ้านะคะ ภายในห้องโดยสารก็จะประมาณนี้นะคะ กว้างมากๆเลยนะคะ เหมาะสำหรับรถครอบครัวนะคะ SUV 7 ที่นั่งค่ะ พาครอบครัวไปเที่ยวนี่คือสะดวกสบายมากเลยนะคะ ด้านหลังฝั่งคนนั่งค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ยังใหม่เอี่ยมเลยนะคะคันนี้ มาชมด้านหน้ากันนะคะ ด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะคะ มีแอร์แบ็กฝั่งคนนั่งด้วยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปชมรอบๆคันกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ คันนี้นะคะรถสวยไมล์น้อยสภาพนางฟ้ากันเลยทีเดียวนะคะรถเพิ่งจะเข้ามาเมื่อวานนะคะคันนี้ ทางเรานะคะยังมี Fortuner รวมมากกว่าสูงสุดถึง20 คันเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะหลังจากที่ได้รับชม Toyota New Fortuner 2.4 V2 WD สีน้ำตาลคันนี้กันไปแล้วนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถคันนี้รุ่นนี้หรือยี่ห้ออื่นๆนะคะ ทางร้านของเรานะคะ มีรวมมากกว่าสูงสุดถึง 200 คันกันเลยทีเดียวนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถทักเข้ามาหาหยกได้เลยนะคะ หรือจะโทรมาที่ 0655495296 ค่ะ Line ID นะคะ 096-101-5676 ค่ะ Facebook Fanpage นะคะ Baiyok Best Auto Car ค่ะ หรือจะเป็นช่องทาง YouTube นะคะ Raweewan รถมือ 2 ค่ะ ยังไงนะคะ เดี๋ยวหยกจะฝากลิงก์ไว้ด้านล่างนะคะ ลูกค้าสามารถทักเข้ามากันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ